สวัสดีครับทุกคนพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนสองกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ เป็นวันหยุดนะ วันหยุดยาวครับ วันหยุดยาววันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ วันนี้ได้เก็บผลผลิตก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับผลผลิตโอ้โหทุกคนดูนะครับ นี่อันแรกเลยทุกคนเห็นไหมครับ นี่เลยครับ หน่อไม้นี่หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้นะครับ ซางหม่นนะครับ ผมยังไม่เคยชิมเลยปลูกมานะครับหกปี ผมจะลองดูนะครับว่านี่เป็นหน่อแรกที่ผมจะได้ชิมเขานะครับ และจะเอาไปชิมที่กรุงเทพครับทุกคนอ่านี่หนึ่งอย่างนะครับ แล้วต่อไปครับมะม่วงนี่มะม่วงนะครับ นี่มะม่วงนี่มะม่วงนะครับ นี่หลายอันเลยครับดูมะม่วงนะครับน่านี่ได้ทั้งหมดสามเข่งครับ เดี๋ยวจะเอากลับไปกทมมีกล้วยไข่นะครับ ทุกคน มีมะนาวไม่ใช่มะนาวครับ อันนี้เป็นเลมอน เลมอนได้สองถุงได้เลยนะครับ ถุงใหญ่ยักษ์เลยนะครับ มีขนุนนะครับ นี่ขนุนลูกใหญ่เหมือนกันครับ ลูกใหญ่มาก ยกแทบไม่ไหวครับทุกคน ขนุนแล้วนี่อีกครับ นี่ก็ขนุนเหมือนกันครับ ทุกคน นี่ก็ขนุน นี่ครับ เนี่ยครับ แค่นี้เราก็กินไม่น่าจะหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็คงจะแบ่งปันกับเพื่อนฝูงนะครับ ต่อไป นี่แหละครับ เราทำอะไรปลูกอะไรเราก็ได้กินแบบนั้นแหละครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่ที่ที่ชมอยู่นะครับ อาจจะมีคนหนึ่งคนใดที่ได้ ลิ้มลองผลไม้จากสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนสองกำแพงเพชรแน่นอนครับ